สวัสดีฉันคือรถถัง SV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สุดเท่ร่วมรบมา ยี่สิบหก ปีครึ่งแล้ว ชอบโดดยิงตุ้มตุ้มตุ้ม สุดเก๋าในสนามรบหลบได้ทุกนัด เลยมีชื่อว่า ทากเหล็ก ไรนะทากเนคิด ถ้าไม่รู้ก็เงียบซะ มันคือสัตว์ นุ่มนิ่มไร้กระดูก รอดูนะ ว่าในสนามรบข้าเจ๋งแค่ไหน เมื่อออกจากรถถัง คุณจะเป็นแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนแค่หนึ่งวิ อย่าสนใจนักสิ จงจำไว้ฉันมีอีกหนึ่ง skill Heavy Cannon เมื่อย่อตัวลง เล็งไปที่เป้า ฉันจะยิง Heavy Cannon ว้าวปาระเบิดเหรอ ฉันจะบอกอีกที ทำให้ประทับใจ อันนี้คือ Heavy Cannon และเปลี่ยนรูปร่างได้ ฉันจะแปลงร่าง รอแปลนัก แค่ ยี่สิบหก ปี ฉันเปลี่ยน รถถัง SV ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใน Metal Slug Awakening เกมบู๊ยิงบนมือถือ โดยทีมี่สตูดิโอ ปรับปรุงโฉมใหม่ พัฒนาเต็มสูบ ยิง Heavy Cannon ในเสี้ยววิถล่มศัตรูในพริบตา เออยิงนก แค่อวด skill หน้า ดูต่อเถอะถล่มบอสกันต่อ ถ้ายังไม่รอดจะสอนนัก เพิ่มความแกร่งให้กับตัวถัง ระเบิดออกมาทำ damage รุนแรงมาก ทำยังไงเหรอไหนก็แค่กระโดดแล้วกดตูม แต่ไม่แนะนำให้ทำบ่อยนัก ให้ทำไรอะ ไม่ไม่บอกว่าบึ้มตัวเองล่ะ
Mission complete!